เชิญครับ พี่ต้องขอโทษน้องเอื้อด้วยนะครับที่รบกวนเวลาหลังเลิกงาน
จะให้ผมแก้งานอะไรอีกหรือเปล่าครับ
เรื่องมงคลเนี่ย พี่ต้องขอโทษแทนเขาด้วยนะ พี่ว่าเขาคงติดธุระจริงๆ
ผมขอพูดอะไรหน่อยได้ไหมครับ
ว่ามาสิ
คือตอนนี้ผมกับเจทำงานหนักมาก ผมอยากให้คุณกิต ช่วยไปบอกพี่มงคลให้ทำงานบ้างเถอะครับ
อืม นี่ เรียกพี่ว่าคุณอีกแล้วนะ เอาอย่างนี้นะ เรื่องมงคลน่ะ ถ้าน้องเอื้อต้องการ เดี๋ยวพี่ช่วยคุยให้
ขอบคุณครับ งั้นผมขอตัวกลับก่อนนะครับ
น้องเอื้อ น้องเอื้อทำงานเก่งมากเลยรู้ตัวไหม ประเมินผลรอบเนี้ย เดี๋ยวพี่ช่วยบวกคะแนนพิเศษให้
ขอโทษนะครับ ผมไม่ชอบวิธีอะไรที่มันไม่ถูกต้อง แค่คุณปฏิบัติตัวกับผม เหมือนกับเจ้านายที่ดีควรทำต่อลูกน้องก็พอแล้วครับ
ก็ แต่ว่าพี่ไม่ได้อยากเป็นแค่เจ้านายนี่ น้องเอื้อ
คุณกิตคุณกิตช่วยด้วย คุณกิต ดิ้นดิ คุณกิต อ๋อ คุณกิต อุ๊ย